เอาละครับกลับมาอีกครั้งกับเกม Dokkan Battle นะครับก็ในคลิปนี้เราก็อยู่กับกาชา part สองของครบรอบ สิบเอ็ด ปีนั่นเองนะฮะอันนี้คือเปิดมาด้วยรอยยิ้มอย่างนี้ก็หวังว่าตอนจบก็จะจบมาแบบรอยยิ้มนะนะซึ่งอันนี้คือเป็นแอนิเมชันที่ดีสุดๆนะครับคือผมไม่ได้ดู live stream หรอกเพราะว่าทำงานอยู่นะแต่ว่าตอนพักเที่ยงก็คือมานั่งดูคลิปนะครับก็ แม่งสวยโดยเฉพาะลูกรักของผมนะครับโกคู ยู ไอ ตัวนี้คือแบบโอ้ ref จากมังงะเยอะมากนะฮะคือทั้งท่า intro หรือว่าจะเป็นท่า สิบสอง คีป่ะเออที่แบบ มันเป็นฉากต่อยโมโลอ่ะแล้วก็ตอนที่มันกลายร่างเป็นร่างหัวขาวครั้งแรกในโมโลเหมือนกันนะครับก็นะหลังๆนี้คือเริ่ม ref มาจากมังงะมากขึ้นแล้วนะครับหวังว่าในอนาคตจะมีท่าฮาไคนั่นเองนะนะโอเคเชี่ยก็ตอนนี้มีแค่ห้าร้อยเมตรนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ฟาร์มเพชรเพิ่มเลยคือเหลือตั้งหลายด่านที่แบบยังไม่ได้เล่นอ่ะก็ เอาเท่าที่มีก่อนถ้าเกิดยังไม่ได้นะครับก็อาจจะ ทำ live stream นะฟาร์มพวกเพชรแล้วก็มาเปิดในไลฟ์กันนะฮะ โอเคก็หน้าตู้นะครับก็จะมีทั้งสองตู้นะก็คือจะมีตัวเบจิต้าที่โคตรเท่เหมือนกันนะอันนี้คือบอกได้เลยว่าเท่สุดๆนะครับแอนิเมชันคือแบบ เออเหมือนทำอนิเมะใหม่เลยอ่ะเออ <laughs> แล้วก็ไอ้เฮียนี่ใครไม่รู้นะครับอยู่ๆโผล่มาอ่ะผมไปใกล้ชลอนนี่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 เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไอ้ตัวนี้ได้ super อี ซี เอ นะครับแล้วก็ปังได้ อี ซี เอ แต่ผมยังไม่ได้อ่านความสามารถนะว่ามันเก่งแค่ไหนแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยคือใช้ได้เลยนะทำให้กับพวกเรียบ๊อบก็อตแล้วก็ตัวดีนะครับ ส่วนโกคู ยู ไอ ตู้นี้ก็ถือว่ามีตัวละครเก่งๆอยู่พอสมควรนะครับ ไอ้นี่คือรอ อี ซี เอ ปีหน้า ส่วนที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วปะเออก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเปิดตั๋วฟรีก่อนแล้วกันตั๋วฟรีก็จะเปิดตู้โกคู ยู ไอ นี่แหละนะฮะซึ่งคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากเพราะว่าเพชรไม่ได้มีเยอะเหมือนตอน part แรกนะครับเพราะว่านั่นแหละเปิดไปเยอะนะ <laughs> โอเคเปิดมาไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีเซโนด้วยไม่เป็นไร ก็ถ้าไม่มีก็ก็ไม่มีอ่ะเออ <laughs> เอ๊ะทำไมแอนิเมชันมันไม่คุ้นตาเลยวะ แต่ก็ช่างมันเถอะตั๋วฟรีอ่ะ โอเคไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ย Android สิบเจ็ดเด้อรู้สึกเหมือนเคยเปิดได้แล้วปะ โอเค ก็เปิดแค่นี้แหละนะตั๋วฟรี ก็ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาเปิดตู้ที่ใช้เพชรบ้างละกันนะเพราะมันเหลือแค่นี้แหละเปิดไปด้วยตู้โกคู ยู ไอ ก่อนแล้วกันนะ ถึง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  คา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 จิตาเซกึงกึ สิบแปดมาอีกแล้ว ดูซิมีอะไรไหม โอ้โห เงียบกิ๊บ แต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดไม่ได้ทั้งสองตัวผมจะแลกโกคูยูไออยู่ดีนะครับเพราะว่าอืมลูกรักเห็นไหม ถึงทีมลิงตอนนี้มันจะแข็งแกร่งขึ้นก็ตามแต่ว่าเราต้องเลือกตัวละครสุดโปรดของเรานะครับ มาติแรกไม่มีอะไรเลยเหรอ <laughs> โอเค ไปมาติที่สองน่าจะได้แค่เท่าไหร่เองอะ สามลูกกับอีกหนึ่งมันตินะครับแล้วคราวนี้สิบเจ็ดมา ก็คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะแต่จริงๆขอแค่เปิดได้ตัวใดตัวหนึ่งก็ก็ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าที่เหลือมันจะได้แลกได้ โอ้พิกโลไม่น่าแต่ว่าเออได้เหรียญอยู่ โอ้โหไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่คลิปเร็วเนี่ยคือเอาไว้หลอก <laughs> คนมาดูได้นะว่าแบบเชี่ยเปิดได้เร็วนะ โอเค หนึ่งสองสามสี่ อ้าวได้แค่สี่ด้วยอืมเอาแค่นี้แหละ แล้วดูดี ดูแอนิเมชั่นดี เออ มันเท่มากเลยด้วย ดูดิ คือแบบยังไงก็กูต้องแลกแค่ได้อะเออต่อให้แบบไม่ได้สักตัวใน part เนี่ยยังไงก็ต้องแลกตัวละครนี้นะครับเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่มันเท่นะเออ แล้วถามจริงจะไม่มีหน้าตู้โผล่โอ้โห สักตัว สักตัว <laughs> ไม่ไม่มีอะไรเลยอะ หรือว่าหมดไปกับ part แรกแล้ววะเออมันแตกอยู่แล้วล่ะกระจกอะ เฮ้ยแต่แตกสองรอบ แอล อาร์ มาเลยปะล่ะคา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 จิตะ เปิดเปิดเพชร เปิดเปิดเพชร โอ้โหเอ้ยแต่สิบแปดคูริลิน ใช่ไหม หน้าตู้ปะ ไม่รู้ โอ้เหมือนจะไม่ใช่ละ เอ้ยใช่ดิเออ โอเคแล้วเมื่อกี้แบบแผ่นหลังโกคู ยู ไอ มา ยู ไอ ต้องมาแล้ว คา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 จิตาเซกุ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 นาอุจิ ยาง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 ไม่ เอ้าหรือว่าไม่ใช่ปะมันต้องใช่ดิ โกคูยูไอ แม่งหลบ แม่งหลบไปไกลเลย โอเค เปิดแบบต่อเนื่องนะฮะ อูบุบินบินมาคนเดียวมันมันคือยังไง แล้วแล้วกูไม่รู้เรื่องอีกแล้ว อ่ะกระจกแตก แล้วสองรอบโอเคโผล่มาเลยได้ไหมเบจิต้า ไม่น่าไม่น่าใช่ตัวนี้ เออแม่งเอ้ย แล้วแบบยังไม่ทันได้ลุ้นเลย แล้วมาเป็นปังเนี่ยนะ ยังไม่ทันได้ร้องเพลงด้วยซ้ำอะเออแต่ปลดทางนึงก็ก็ก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง แต่มันใช้อะไรกับใครได้ไหม โอเคหนึ่งสองสามสี่มาเบจิต้าร่างสี่แดนแดนโกโกโล เฮ้ยฟิวชั่น แดนแดนโกโกโลอิกาเลเตยู โซโน บามาชินะคุโน ดูว่าปังอีกแล้ว เบจิต้าร่างสี่ มาเถอะนะ ดาดีดาดา ร้องเพลงใส่เลยมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ร้องไปก่อน มา เบจิต้า มาเถอะฮึบ เออพ่าย จี ที เหมือนกันแต่ สองทางโอเคโอเคได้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 ไม่แย่เท่าไหร่ อันนี้อันนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> อันนี้ไม่ได้ เออไม่มีอะไรเลยรอบนี้ <laughs> มึงจะให้กูทำคลิปเหรอไอตัวเนี้ย เอาไปลงทีมอะไร จี ที Boss เหรอมันติดไหม แล้วเสือกติดด้วยโอเค มันซับปะเนี่ยสายซับปะไม่รู้ โอ้โหมัวซัวมาก แล้วไม่ฟิลด้วย แล้วแล้วไม่อะไรเลย อย่างแห้งอะรอบเนี้ย มาดิ เอาตู้ไหนดีอะมันเหลือได้อีกลูปนึงอะ ตู้นี้แล้วกันเนาะเออ อยากได้โกคู ยู ไอ อะ แต่ผมก็จะเปิดสลับไปอย่างนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย แปลกแปลก แปลกแปลก สิบเจ็ดกับฟรีเซอร์กับโกคูมันควรจะเป็น combination ที่ดีปะ ร่าง blue เอามันดีไหมเนี่ย มันควรนะ มันคือศึกสุดท้ายเลยนะเว้ย ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ กูว่าไม่ใช่ละ คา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 จิตาเซคือคือ โอ้ ว้าว เอาวะ เอาวะ อ่ะเปิดเปิดให้มันหมดหมดไปอันนี้นะ ไป เออ ถ้าได้ไม่ต้องแลกหรือเปล่าอาจจะแลกโกคูมาปลดทาง ขับไหมครับไม่ไม่ฟิวอีกไม่เป็นไร เออ คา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 จิตาเซกึ่ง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 อันนี้คือผมรอดตัวนะครับอีเวนต์เนี่ย เพราะเหลือแค่แรกแล้ว ทำสูตรสักหน่อยนะ แต่ไม่คิดว่าจะมานะเมื่อกี้แบบเชี่ย <laughs> หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ดูไม้ตายเออลืมให้ดูเลย ดูดิดูความเท่ดูความ เท่ ตี ตี อืมสับศอกขนาดสับศอกยังเท่เลยแล้วก็กาลีคือโฮ มันเท่จริงๆนะเว้ย มันมันเท่มากอ่ะ มันเท่สุดๆอ่ะ มาต้องฟิลแล้วปะ ขับไหมครับไม่แม่งไม่ฟิลไอ้เหี้ย แต่ไม่เป็นไรผมได้ ยู ไอ มาแล้วนะครับ ดันดันโคโคโรฮิคา อันนี้อันนี้ไม่ต้องร้องหรอกมันไม่มีอะไรอะ รอมันดูแบบมีแววก่อนค่อยร้อง หรือดวงมันหมดไปแล้วปะแต่ก็ช่างมัน ไม่สนใจ รอแลกก็ได้ โอ้โห แต่ทำไมเป็นสีลุงวะ หรือจะมีเซอร์ไพรส์ ฮะ แต่มันไม่กลายเป็นร่างสี่อ่ะ แต่ก็มันก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกนับปะ คือมันเป็นแค่ร่างลิงยักษ์อะ โอ้เฮ้ยดีดีดีกูกูมีสักตัวยังเนี่ย เหมือนจะไม่ได้แลกเลยปะ นั่นไงเอ้ยเอ้ยมีอยู่มีตัวหนึ่งได้ปลดหนึ่งทาง เดี๋ยวค่อยไปแลกเอาไอ้เหรียญแดงมีให้แลกหรือเปล่าไม่รู้อะ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ มันพอที่จะแลกได้ยังวะ โอเค หมดเกลี้ยงเหลือสิบหกเม็ด โอเคผมก็ได้ทำการแลกมาหมดแล้วนะครับตอนนี้ได้แค่สามร้อยยี่สิบเหลือกี่มันตีวะเนี่ย แต่ว่าคือยังไงก็จะเปิดให้ได้นะครับหมายถึงว่าต่อให้เปิดไม่ได้ก็จะแลกมานะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันได้มาก่อนผมก็คงจะไปแลกโกคู ยู ไอ นะนะโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเปิดไปเยอะพอสมควรแล้วนะโอเคแล้วก็แลกอะไรได้บ้างเนี่ยไม่รอแลกไอ้พวกฟรีเซอร์แล้วกันฟรีเซอร์กับไอ้โกฮังที่ผมยังไม่มีนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้นี้สองตู้นี้นะครับใครที่กำลังเปิดอยู่นะครับก็ขอให้ได้เหมือนผมนะหมายถึงว่าได้ตัวที่ต้องการอ่ะเออส่วนใครที่ยังเปิดไม่ได้ก็สู้ๆนะครับเปิดจนกว่ามันจะกิจกรรมหมดนั่นแหละเดี๋ยวมันก็คงจะมีอะไรมาให้เราฟาร์มแล้วก็แจกอยู่ประมาณนึงนะครับเดี๋ยวก็มี Top Grossing อีกก็ได้อีกหนึ่ง multi ถึงป่าวะไม่ถึงแต่ว่ามันก็ มันก็ได้เออมันก็ได้สะสมอยู่ดีนะครับอ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้ผมก็ได้มาตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งคือเบจิต้าตัวนี้ก็รอเปิดจนกว่ามันจะได้แหละนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับผม ดีใจมาก